ต่อมา เป็นหลักบริหารตัวที่ 2 คือเรื่องของผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ อย่างที่ชื่อบอกครับ ว่า จะต้องนำพาทีมงานเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ทีมงานอาจจะเป็นทั้งทีมงานภายในทีมงานภายนอก ผู้นำเมื่อมองไปอนาคต วางแผนวางแนวทาง มุ่งสู่เป้าหมายแล้ว ก็จะต้อง action ครับ เชิญชวน ชักจูงทีมงาน ให้ action มุ่งสู่เป้าหมาย ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานเปลี่ยนแปลงในกระบวนการการทำงาน ไม่ยึดติดหรืออยู่ในกรอบหรืออยู่ใน safe zone ของตัวเอง มุ่งมั่นที่จะพัฒนากระบวนการทำงานใหม่ๆ และมุ่งมั่นจะเปลี่ยนแปลงการทำงานใหม่ๆ เพื่อ ตอบสนองให้ทันยุคทันเหตุการณ์ รองรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้ายกตัวอย่างที่ผ่านมาครับ ก็อย่างเช่นเกิดสภาวะ วิกฤต ภัยพิบัติโรคโควิด -19 ธนาคาร ได้ตระหนัก ถึงความเดือดร้อน ได้ตระหนักถึงความต้องการ ของลูกค้า ในการต้องการเงินทุนเพื่อยังชีพ ต้องการเงินทุนเพื่อไปประกอบอาชีพ ธนาคาร จึง มีโครงการต่างๆครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้บริการรวมถึงเชิญชวน บุคลากรเกษตรกร คนทั่วไปให้มาเป็นลูกค้าผ่านโครงการ Smart Farmer Young Smart Farmer หรือ New Gen เมื่อธนาคารสื่อสารมานะครับ เราก็ต้องรับวิสัยทัศน์ตรงนั้น สื่อสารต่อครับ ให้ทุกคนตระหนัก ให้ทุกคนสื่อสารและมุ่งไปทิศทางเดียวกันครับ มุ่งสู่การเชิญชวนประชาสัมพันธ์ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายก็คือ การตอบสนองลูกค้าถึงความเดือดร้อน ธนาคารก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการอำนวยสินเชื่อ ผ่อนภาระ ที่เป็นภาระหนักของชาวบ้านของเกษตรกร จากภาระหนัก ให้กลายเป็นภาระเบา ให้สามารถเขายืนเพื่อประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคง และจะส่งผลต่อความยั่งยืนของเกษตรกร และส่งผลถึงความยั่งยืนของธนาคารในระยะยาว ผู้นำ เบอร์ 10 ต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับ ให้ทีมงาน เกิดการเปลี่ยนแปลงกระบวนการความคิด เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย ผู้นำ จะต้องเชิญชวนสื่อสาร ให้ทีมปฏิบัติ ออกไป action ออกไปเชิญชวนออกไปสื่อสารออกไปส่งข่าว ให้รู้เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์บริการธนาคาร เพื่อตอบสนองความเดือดร้อน ได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที หรือแม้กระทั่ง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับกระบวนการทำงาน จากที่เคยประชุมแบบเดิมๆ face to face หรือเจอหน้ากัน เปลี่ยนกระบวนการทำงานครับ เป็นออนไลน์ เกิดการประชุมออนไลน์กันเกิดขึ้น ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เกิดการใช้เครื่องมือสมัยใหม่ในการติดต่อประสานงานกับลูกค้า ใช้โทรศัพท์เป็นพื้นฐานในการติดต่อประสานงาน ใช้ไลน์ ในการสื่อสารทำงาน มีเครื่องมือสมัยใหม่ครับเพื่อให้พนักงานได้ไปพบปะลูกค้า ในช่วง distancing เห็นไหมครับบทบาทผู้นำ ต้องนำการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กระบวนการความคิด จนถึง แนวทางวิธีการเพื่อมุ่งสู่การปฏิบัติที่ดี นี่ก็คือบทบาททั้งหมด ของระดับ 10 ที่จะต้องมุ่งสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับ ภาวะการเปลี่ยนแปลงนั้น อย่างที่บอกครับว่า เกิดขึ้นตลอดเวลา ปัจจัยภายนอก ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั้น ธนาคารหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะได้รับผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ธนาคารจึงจะต้อง ปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลง ผู้นำที่ดี ก็จะต้องเป็น role model เป็น lead team เป็นแบบอย่างสู่การปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง หรือปรับตัวเพื่อรองรับวิสัยทัศน์ ปรับตัวเพื่อรับ กลยุทธ์ต่างๆที่จะมีในอนาคต เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย ให้เกิดผลสำเร็จ ของลูกค้า มุ่งสู่เป้าหมายเพื่อเกิดผลสำเร็จขององค์กร ทั้งหมดทั้งมวลคือเรื่องของการ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง คำจำกัดความ ของผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและความคิดสร้างสรรค์ กระตุ้นและจุดประกายให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สามารถสื่อสารวิสัยทัศน์และแผนปฏิบัติ การด้านการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน ไปยังผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อสร้างประโยชน์และขับเคลื่อน งานขององค์กร โดยมีพฤติกรรมหลักอยู่ 2 พฤติกรรมครับที่ธนาคาร ต้องการ ให้แสดงพฤติกรรมออกมาคือ 1. ผลักดันการเปลี่ยนแปลง อย่างที่ยกตัวอย่างไปครับผู้นำ จะต้องสื่อสารโน้มน้าว ชักจูงและเป็นแบบอย่างในการเปลี่ยนแปลงให้ได้ เพราะ สถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ เพื่อให้องค์กรเพื่อให้ลูกค้าอยู่ได้ในสภาวะสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง การผลักดันการเปลี่ยนแปลงนั้นคือกระตือรือร้นต่อการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ แสดงออก ถึงเข้าใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลง และผลกระทบที่ตามมารวมถึงกระตุ้นและจุดประกายให้ผู้อื่นมีส่วนร่วม ในการพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นะครับและอีกตัวหนึ่งครับคือเรื่องของสื่อสารให้เกิดผล การสื่อสารให้เกิดผลนั้นก็คือ สามารถสื่อสารวิสัยทัศน์การเปลี่ยนแปลงต่างๆและแผนการดำเนินงานได้อย่างชัดเจน ไปยังผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด นี่คือ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องผลักดันการเปลี่ยนแปลงนะครับ wording สำคัญทั้ง2ตัวนะครับ word ของเรื่องผลักดันการเปลี่ยนแปลง wording สำคัญก็คือเรื่องของ กระตือรือร้น นะครับเปิดใจปรับตัว ตามการเปลี่ยนแปลง สามารถวางแผนจับระดับความสำคัญของงานได้ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและทำงานร่วมกับกลุ่มคนในสถานการณ์ที่มีความหลากหลาย นี่คือ wording หนึ่งนะครับอีก wording หนึ่งครับคือส่งเสริมให้ทีมมีส่วนร่วมกับกิจกรรมและการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ก็คือเบื้องต้นคือกิจกรรมอะไรครับกิจกรรมระดมสมองขอความคิดเห็นขอแนวทาง เพื่อให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ก่อให้เกิดการไปด้วยกันอย่างมีจุดหมายนั่นเอง อีก wording หนึ่งนะครับของการสื่อสารนะครับสื่อสารให้เกิดผลก็คือ สื่อสารวิสัยทัศน์ครับ และแผนปฏิบัติด้านการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในส่วนงานเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันในทีม นี่คือการสื่อสารและอีกตัวหนึ่งครับ สร้างและเข้าใจถึงความจำเป็นเพื่อให้พนักงานเกิดการยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นตลอดจนแนะนำแนวทางการปฏิบัติงานของทีมได้ เหมือนที่เล่ามาในตอนต้นแล้วครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับคือผู้นำจะต้องผลักดัน ให้ก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงและสื่อสาร ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้ ก็คือสื่อสารให้เกิดผลนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่ใกล้ตัวของเราที่สุดใน ยุคปัจจุบันเลยนะครับคือเรื่องของการ ที่มีมาตรการใหม่ๆทางด้านบริหารจัดการหนี้ก็คือเรื่องปปน.ยั่งยืนครับ ผู้นำ จะต้องสื่อสาร ผู้นำจะต้องผลักดัน ผู้นำจะต้องมองไปข้างหน้าออกว่า เกิดอะไรขึ้นกับสาขาเราและเราจะใช้ประโยชน์จากแนวทางเครื่องมือใหม่ๆอย่างปปน.ยั่งยืนอย่างไร เมื่อมองไปข้างหน้า คาดการณ์ กำหนดแนวทางแล้วนะครับ ก็จะต้อง ผลักดัน ให้ทีมงาน เห็นเป้าหมายเห็นประโยชน์ร่วมกัน และผลักดันทีมงาน ให้ดำเนินการตามมาตรการปปน.โดยเข้าใจอย่าง ทันท่วงที เข้าใจเหมือนกันทั้งองค์กร ไม่ใช่เข้าใจเพียงแต่ว่า ทีมปฏิบัติงานและสินเชื่อ นะครับ แต่ทีมอื่นต้องเข้าใจร่วมด้วยกันครับ ถ้าในสาขา การเงินก็ต้องเข้าใจถึงความจำเป็น ที่จะต้อง ทำงานเกี่ยวกับปปน.ยั่งยืน ผู้จัดการต้องผลักดันให้เกิดการทำงานของสองส่วนงานนี้ ไปในทิศทางเดียวกัน โดย สื่อสารให้เกิดผล เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงาน สินเชื่อปฏิบัติงานหลักในการแก้ไขปัญหาหนี้ การเงินพร้อม รับลูก เพื่อโอนปปน.ได้อย่างรวดเร็วถูกต้องทันท่วงที ด้วยความเต็มใจ ทำในรูปแบบของทีมงาน มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน นี่คือ ผู้นำ ที่อยู่ในภาวะของเป็นผู้นำ ของการเปลี่ยนแปลง ผู้นำต้องพร้อมครับพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะถ่ายทอด ให้ทุกคนตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลง พร้อมจะนำพาทีมงานก้าวเดินไปข้างหน้า รับการเปลี่ยนแปลง ผลักดันให้ทีมงานยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และมีสิ่งหนึ่งครับ ที่ผู้นำ จะละเลยไม่ได้ก็คือ ผู้นำจะต้องสื่อสารและเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้าน วิสัยทัศน์ของธนาคาร mission ของธนาคาร เมื่อธนาคารมีวิสัยทัศน์ มีพันธกิจที่ต้องไป ผู้นำ ต้องสามารถ สื่อสารทีมงาน ให้มองเป็นภาพเดียวกันกับธนาคาร ให้มองเป้าหมายของธนาคาร และมองลงมาที่เป้าหมายของทีมงาน และผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้ ในวิสัยทัศน์ ขององค์กรที่เกิดขึ้นในพันธกิจขององค์กรที่เกิดขึ้น เพื่อให้ภาพรวมของ องค์กรนั้น บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ตามวิสัยทัศน์ ที่กำหนดไว้นั่นเอง นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงหรือ Leader Change นั่นเอง พบกันในคลิปถัดไปครับ